งั้นเดี๋ยววันพุธค่อยมาพูดใหม่กันอีกทีเนาะเพราะเรื่องนี้มันก็คือยาว อืมแต่ไม่เป็น คืนขันคืนกับใครเอ่ย
นี่ไม่ใช่ของนี่เป็นคือคนที่
จ้ะเราไว้แล้วไว้ไว้แล้วค่อยพาเข้ามาเนาะเป็นทีละคนทีละคนไปเพราะว่าอย่างที่เคยเจอกันคราวนั้นน่ะเพราะในบ้านเราก็คือให้คนไปจัดให้เรียบร้อยยังไม่รู้จัดแยกเป็นสัดส่วนคือพระก็ส่วนพระใช่ไหมที่พระก็คือที่พระถ้าเทพก็ต้องแยกออก อ่าต้องต้องต้องคือแยกแยะแต่ละชั้นให้ดีเพราะพระจะต้องสูงให้คนไปตั้งใหม่ให้ดีอะแต่คือเราตั้งเองก็ได้พระพุทธอยู่สูงพระนี่คือส่วนพระเลย
ไม่มีอะไรปน
จ้ะไม่มีอะไรปนจะต้องแยกออก คือต้องแยกส่วนอื่นที่เรานับถืออยู่คือเรายังเอาไว้เราก็แต่ต้องต่ำกว่าองค์พระ
อ๋อเหมือนตะกงตะกรุดอะไรพวกนี้ไม่ไม่ได้ไหว้ไว้หิ้งพระเอาไว้ตรงอื่น
จ้ะจ้ะ
อ๋อ
ค่ะต้องต้องต้องจัดลำดับให้ดีเนาะ
ครับนี่ผมวางปนหมดเลย
อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวพอวันพุธนะมันพุธอ่ะมันแป๊ะมาก็เข้ามาหาแกมาอธิบายให้แกฟัง
ประมาณกี่ประประมาณประมาณกี่โมงเพราะว่าทำงานมันเหนื่อยแล้วก็
คือแกก็จะมา
ทำงานหมดลูกผมคนโตวันพุธผมจะเลิกห้าโมงเย็น
จะ ห้าโมงเย็นคือเราก็ต้องทำวันพุธจะต้องทำการนะเตรียมตัวสวดมนต์ไงก็คืออย่างเงี้ยคุณพ่อมาเองก็ได้แล้วมาฟังแก มาฟังอะนะมาฟังคร่าวๆก่อนนะตอนที่เราก่อนออกรถไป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 น่ะที่มาหาแกก่อนวันพุธน่ะแวะมาหาแกสักนิดนึง
วันพุธผมว่าทำงานแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นผมอยากอยู่นะแต่ทำงานผมแวบแวบมาหาได้ผม
ห้าโมงเย็นก็ยังมาคุยมาคุยได้อยู่แต่พอคือว่าหกโมงที่นี่จะต้องสวดมนต์ไงคะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าจ้ะ
อืม
อ่ะแล้วก็ก็ลองเลือกเวลามาดูนะ แกจะได้อธิบายให้ฟังว่าส่วนอย่างนี้ต้องแยกแยะไงคือแยกก็คือพระคือพระองค์พระที่ตั้งเราก็ต้ององค์ตั้งองค์พระเลยส่วนอย่างอื่นเราต้องแยกไว้ต่างหาก คือถ้าเราอยากมีถ้าเราบูชาอย่างอื่นไว้เช่นเอ่อจะเป็นเทพองค์เทพหรือกุมารหรืออะไรนี่เราก็ต้องแยกออกเป็นสัดส่วนไปอย่างนี้จ้ะ
ครับ
จ้ะจะส่งพระไม่ได้หรือไปคนไม่ได้อย่างที่เคยบอกนั่นแหละ
ครับ
อ่า เนี่ยนี่นะอ่า คุณพ่อคุณแม่เอาเท้าใส่ไว้ที่กระถางนะคะ นี่นี่นี่เป็นครอบครัวแรกเลยนะครอบครัวแรกถือว่าเป็นวิทยาทาน วิทยาทานคือการให้ที่ไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทน มองหน้าคุณพ่อคุณแม่ดีนะลูกนะหนูเนี่ย
โจ
โชคดีกว่าเด็กอีกหลายๆคนในโลกใบนี้ ถ้าหนูไปตามสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหนูก็จะรู้ นะคะวันหนึ่งหนูมีเวลาเดี๋ยวลองไปดูว่าจริงไหมอย่างที่ป้าพูดเนี่ย
วิดีโอหรือภาพนิ่ง
เด็กบางคนเนี่ยเกิดมานะ
ภาพนิ่ง
ก็ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่เลย
มีวิดีโอก็เป็นใช่ไหมเออภาพนิ่งเสร็จก็เป็นวิดีโอได้
เพราะฉะนั้นในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหรือเด็กบางคนเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่รู้จัก
เป็นวิดีโอได้
นะบ้านก็ไม่มีอยู่ พี่น้องก็ไม่มีมีแต่พี่น้องร่วม ร่วมพื้นที่เดียวกันแต่หนูเนี่ยโชคดีตรงมาเกิดมารู้จักคุณพ่อคุณแม่ที่รักหนูมากเห็นไหมหนูเกิดมาได้ครบสามสองเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ตรงหน้าหนูไปไหว้พระร้อยวัดพันวัดทั่วโลกหรือที่ไหนที่เขาว่าดีว่าไปไหว้อะไรแล้วจะได้พบเนื้อคู่ที่ดีหรือไปเจออะไรดีสอบเก่ง ต่อให้หนูไปทั่วโลกเลยตรงไหนก็ตามทีแต่ถ้าหนู ยังไม่ได้รู้จักการ เคารพพ่อแม่ การนึกถึงบุญคุณพ่อแม่ ในสิ่งที่ลูกควรกระทำ บุญนั้นไม่ส่งเสริมให้ เพราะทำไมจ๊ะแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรายัง ถือว่าการเคารพบิดามารดาการตอบแทนพระคุณบิดามารดาเป็นหนึ่งอย่างยิ่ง จำไว้นะนะตอนนี้ป้าพูดอะไรไปหรือคุณพ่อคุณแม่พูดอะไรให้หนูฟังไปหนูอาจจะยังไม่เข้าใจ วัยนี้ป้าก็เคยผ่านมาคุณพ่อคุณแม่หนูก็เคยผ่านมาเรายังอยากมีความต้องการในความอิสรภาพเสรีของเราแต่อิสรภาพที่หนูได้เนี่ยถือว่าโชคดีกว่าเด็กอีกหลายๆคนนะที่เขาไม่มีอย่างหนูหนูอยากจะไปไหนอยากจะใส่เสื้อผ้าสวยๆอยากจะทำอะไรหนูได้ทำ บางคนเกิดมานอกจากที่จะไม่เจอหน้าพ่อแม่แล้วจะต้องถูกเอาไปสถานที่ต่างๆเห็นไหมคะ นะเด็กเล็กๆบางคนบางคนแค่สิบสี่สิบห้าก็ถูกขายแล้ว นะแต่หนูโชคดี ตรงนี้ถือว่าบุญหนูทำมาดีคือสิ่งที่เราเคยทำมาไว้ได้ดีเพราะฉะนั้นนี่แหละสิ่งที่จะติดตัวเราไป พระทั้งหมด จะไม่เท่าพระสององค์นี้ก็คือพระคุณพ่อพระคุณแม่คือเป็นอรหันต์พระอรหันต์ของลูก นี่แหละสิ่งที่หนูต้องจำไว้จนตลอดชีวิต คนอื่น ที่หนูจะได้เจอได้ผ่านพบเมื่อถึงเวลา เขาอาจจะไม่รู้จักเราถึงเวลาก็ต้องแยกทางกันไป หรือเลิกลากันไป หรืออะไรก็ตามทีแต่ความว่ารักของบุคคลสองท่านนี้คือพระคุณพ่อพระคุณแม่นี้ยังไงก็ไม่มีวันขาดจาก จากผู้เป็นลูกไปได้ต่อให้หนูจะเป็นยังไงในชีวิตก็ตามที หนูก็มี เลือดสายเลือดของคุณพ่อคุณแม่นี้อยู่ในตัวของหนู เวลาถ้าเกิดหนูเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามทีเลือดสองท่านนี้แหละจะให้หนูได้ คนอื่นอาจจะไม่เสียสละให้หนูได้แต่บุคคลสองท่านนี้แหละให้หนูได้ทุกอย่างตั้งแต่เกิดหนูขึ้นมาเลย เพราะต้องทั้งสองคนต้องมีความรักก่อน พอเริ่มมีหนูขึ้นมาก็ต้องทนุถนอมต้องอดทน ซึ่งตอนนี้ที่หนูว่าคิดว่าหนูลำบาก บางครั้งหนูคิดว่าหนูลำบากหนูไม่ได้ในสิ่งที่หนูอยากได้หนูคิดว่าทำไมมันยากจังเลย ทำไมไม่เห็นเป็นไปอย่างใจเราคิดเลยนี่คือความคิดของหนูเล็กๆแต่คุณพ่อคุณแม่ที่ผ่านมากว่าจะมีหนูมาได้เนี่ยต้องอดทนหลายสิ่งหลายอย่าง นะคะจำไว้ให้ดีนะลูกนะไปวันไหนวันข้างหน้าต่อไปได้ทำงานทำการสิ่งหนึ่งที่ป้าจะไม่ให้ไม่อยากให้หนูลืมก็คือ เมื่อทำงานแล้วแบ่งเป็นสัดส่วนว่าหนึ่ง อันนี้นะไว้ตอบแทนคุณพ่อคุณแม่จะให้มากให้น้อยไม่เป็นไรลูกให้ไปเถอะ ยิ่งกว่าทำบุญใส่บาตรพระองค์อื่นอีกใส่ที่บ้านหนูก่อนนะนะลูกนะโตไปจำไว้ลูกนะเวลาทำงานแล้วอ่ะนะแบ่งไว้จะให้มากให้น้อยให้ไปเลยนะลูกนะแล้วที่เหลือเราก็เลือกไปเลยว่าเราจะไว้ใช้ของเราแล้วไว้เก็บ ไว้เหลือของเราแบ่งไว้ให้ดีนะลูกนะให้คุณพ่อคุณแม่ ไว้ใช้ส่วนตัวแล้วก็เก็บไว้ในยามจำเป็นแล้วชีวิตหนูจะมีความสุขนะลูกนะแล้วจะมีความเจริญไปที่ไหนก็จะมีแต่คนรัก ถ้าหนูทำตัวดีเทวดาไม่ว่าอยู่ที่ไหน ก็จะคอยปกปักคุ้มครองรักษาหนูก่อนออกจากบ้านไปโรงเรียนหรือจะไปที่ไหนก็ตามทียกมือไหว้คุณพ่อคุณแม่ก่อนลูกไม่ต้องอายในการทำความดีสิ่งนี้ พ่อแม่ของเรา ยังไม่อายเลยที่มีมีหนูเกิดขึ้นมา ไม่กลัวคำว่ายากจนไม่กลัวคำว่าลำบากไม่อายที่จะมี คนที่รักเกิดขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งชีวิตได้ก็คือลูกนั่นเอง เพราะฉะนั้นความรักทั้งหมดมาอยู่ที่หนู จำไว้ให้ดีลูกนะจำไว้นะวันข้างหน้านะคะเอออย่าลืมนะลูกนะเนี่ยวันนี้ป้าพูดยังไงไปหนูก็เออเข้าใจแค่ตรงนี้แหละหนูคิดว่ายังมีคนรักหนูอีกมากมายเดี๋ยวจำไว้ลูกวันข้างหน้าหนูจะเห็นความจริงที่ ที่ป้าได้พูดในวันนี้ รักใครก็ตามหนูอยากรักใครรักลูกหนูอยากชอบใครชอบลูกแต่อย่าลืมรักบุคคลสองท่านนี้ด้วย นะคะอย่าลืมนะอ่ะยกมือขึ้นลูกจ๋า เออ มองหน้าคุณพ่อคุณแม่ไว้นะลูกนะ คุณพ่อคุณแม่ของหนูอาจจะไม่ได้ทำสิ่งอย่างนี้ที่หนูได้ทำในตอนนี้แม้แต่ตัวป้าเองเพราะป้าเองก็ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เหมือนกัน แต่หนูโชคดีที่ได้ทำสิ่งนี้ในวันนี้ นะคะพ่อแม่หนูอาจจะไม่ได้ทำอย่างนี้กับคุณพ่อคุณแม่จึงมาเจอความช้ำใจกับผู้เป็นลูก อ่าคุณพ่อคุณแม่หนูอาจจะไม่ได้ไปตอบแทนลืมคุณพ่อคุณแม่ไว้ที่บ้าน จึงได้เจอเหตุการณ์อย่างนี้ แต่วันนี้หนูโชคดีที่สุด วันต่อไปข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตอย่าทิ้งคุณพ่อคุณแม่นะลูกนะ นะคะ อ่า วันนี้พูดตามค่ะลูก หนู ชื่ออะไรคะ ที่เป็นลูก ของคุณพ่อคุณแม่ หากหนู เคยล่วงเกิน คุณพ่อคุณแม่ไว้ ด้วยกายก็ดี วาจาก็ดี ใจก็ดี ทั้งต่อหน้า และลับหลัง รู้สึกตัวก็ดี ไม่รู้สึกตัวก็ดี วันนี้ ลูกมากราบขอขมาลาโทษ ขออโหสิโทษ ต่อคุณพ่อคุณแม่ ผู้มีพระคุณ ของลูกและเป็นร่มโพร่มไทร ของลูกและเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ของลูกนับแต่วันนี้ไป ลูกจะเป็นคนดี มีความกตัญญู เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ และตั้งใจ จะดำรงชีวิต ในทางที่ดี ในวันต่อไป หากลูกเจริญทั้งทั้งทางด้านการงาน หนูจะทดแทน ดูแลเลี้ยงดู คุณพ่อคุณแม่
เยอะ
จนกว่า
เราต้องพยายาม
ชีวิต
เยอะ
จะหาไม่เอาลูกเข้ามากราบตักคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองคนเลยลูกจ๋านี่แหละยิ่งกว่ากราบพระองค์ไหนๆอีกนะลูกนะอ่ะคุณพ่อคุณแม่ให้พรลูกค่ะ
บางที
ให้เลยค่ะ นี่แหละไม่มีพรไหนศักดิ์สิทธิ์สำหรับลูกเท่ากับพรผู้เป็นพ่อเป็นแม่หรอกค่ะนะคะ
ใช่เพราะเราเราเองแบกรับ
อืม
บางทีเออไม่ค่อยไหวบางทีเรามีก็บางทีอยู่เราเจ็บป่วยอะไรเรารู้
บางครั้งบางสถานที่นะคะพระยังบิณฑบาตไม่ผ่านนะคะ แต่
บางทีเราเจ็บป่วยเรารู้ที่เห็นคนอื่นเขาป่วย
พรของพ่อแม่ใจของพ่อแม่นี่แหละค่ะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดสำหรับลูกค่ะมาลูกจ๋ามานี่ลูกนะอ่ะตักน้ำนะลูกนะ
คือเขาเจ็บเพราะเราเองบูชา เทพเทวดาอะไรเยอะ เราต้อง
ล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ลูกนี่แหละเหมือนล้างเท้าพระอรหันต์ดีๆนี่เองนะลูกนะ
ไปสวดมนต์หาหน่อย เขาเคยมาให้เจอ หัวฤาษีหัวอะไร
ล้างไปพ่อแม่ทำให้เรามากกว่านี้ลูกล้างไปลูกป๋า
เราจำได้ รู้อยู่แล้ว เราที่ดีคือสวด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบุญที่สุดเลย
อิติปิโสร้อยแปดจบก็ได้
ดีที่สุดเลยลูกจ๋า เออไปขอน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนยังไม่เท่าน้ำมนต์อันนี้เลยล้างไปลูกนึกถึง
หาวันหน่อย
เออเนี่ยเนี่ย
คือมันมันคือมันต้องคือต้องทำมาถูก
เนี่ยเห็นไหมลูกพ่อแม่ทำให้เรายิ่งกว่านี้อีกอ่ะล้างคุณแม่ลูก
เราสวดได้อิติปิโสร้อยแปดจบ
นะพ่อแม่อดทนลำบากยากเย็น
สัก หาวันสักวันหนึ่งวันอาทิตย์อะไรก็ได้เราก็เปิดฤาษีออก
ทำทุกอย่างก็เพื่อลูกนั่นแหละ เออเนี่ยพ่อแม่หนูอาจจะยังไม่ได้ทำอย่างนี้นะลูกนะแม่หนูโชคดีจังเลยป้าดีใจด้วยนะลูกนะ
ร้อยแปดจบก็ได้ ได้ก็ได้สวดให้ได้สักวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งสักวันหนึ่ง ใช่อาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งสวดให้
<laughs> อ่าคุณพ่อแม่คะนี่แหละค่ะน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ลูกหัว
ต้องต้องต้องสวดให้ให้มันเป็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 น
จ้าโชคดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
พลัง
ดีแหละน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จ้า
เออทุกคนอ่ะคือเราพยายามพากลุ่มเรา
ให้เขาปลอดภัย เจอแต่สิ่งที่ดีๆอืม
ด้วยกัน เรา พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันใช่ไหม
เออดีแล้วจ้ะ
อะไรเราก็สวดด้วยกันอาจจะเป็นวันอาทิตย์
อ่า อ่า
หรือวันไหนที่เราว่างเราหาโอกาสสวดด้วยกัน
อ่าดีแล้วลูกจ๋ามาเข้ามากอดคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งลูกมาใกล้ๆคุณพ่อคุณแม่จ๋า
แล้วเราเมื่อเมื่อเมื่อเราสวดเป็นประจำประจำ วันของของที่
แหมนี่แหละ
เขาก็จะมีพลัง
ลืมกอดอันนี้ไม่ได้เลยนะลูกนะเออ
เราก็จะดีขึ้น
นี่แหละค่ะครอบครัวอย่าไปหาสวรรค์ที่ไหนนะคะ
เพราะ บางครั้งเขาก็อยู่กับเราเขา
สวรรค์ที่ดีก็คือ
ที่จริงเขาก็เป็น
ครอบครัวเข้าใจกันให้อภัยกันเมตตาให้กัน
เทวดาที่ใจ เขาเขาก็ยังต้องการพลัง
ค่ะดีที่สุดนะคะโชคดีนะคะขอบคุณ